นี่นะคะ วันนี้หม่ามีพาเฮียเทวัตมาเดินห้างนะคะ แล้วก็มาเจอกับร้านของเล่นนะคะ นี่นะคะ ส่วนเฮียได้เป็นดาบธานอสไปแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ กดปุ่มนี้ก็จะมีเสียงนะคะ แต่ตอนนี้เสียงปืนปืนกลมัน มันตัดหน้าไปแล้วนะคะ ลูกเดี๋ยวแบตเขาหมดลูก เดี๋ยวแบตเขาหมดนะ นี่ของอ้วนอันนี้อ้วน ไหนขอดูหน่อย โอ้ย น่ากลัว นี่นะคะ มีของเล่นมากมายเลยนะคะ มีไดโนเสาร์ มีรถ มีแมคโคร มีชุดเครื่องมือ ร้านแบบนี้นี่เป็นสวรรค์ของเด็กๆเลยนะคะ มีรถไฟบ๊อบ มีที่ต่อ มีอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ คอปเปอร์โซนะคะ ที่เฮียอยากได้ คอปเปอร์โซเท่าไหร่คะ
อ๋อเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ สงสัยต้องได้โดนแน่นี่ชุดนี้นะคะ แต่ว่าเฮียอยากได้ที่เป็นหอยาง หอยางก็จะเป็นแบบแท่นขึ้นมานะคะ นี่
อันนี้มันเหมือนที่บ้านเรา
อ้วนเจออะไรอ้วนก็อันนี้เหมือนที่บ้านเรา โอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็น เป็นไข่คอปเปอร์โซนะคะนี่ แล้วมีรถคอปเปอร์โซแปลงร่างอยู่ในนี้นะคะ นี่แมคโคร โอ้ร้านนี้คอปเปอร์โซเต็มเลยนะคะ
มีมีตาด้วย
มีดาบด้วยดาบมันคมลูกมามีเอาแอบไว้แล้วที่บ้านอ่ะ นี่มีบองด้วยนะคะ มีบองสีทองด้วยนะคะ โอ้โห บองสีทองหมามีเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้น้องขอตัวก็ปนหน่อยไหม
อันนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้น่ารัก บองตัวนี้น่ารัก
มันมีหนูขอดูกระเป๋าอันนี้ได้ไหม
เอ้ย เรามีแล้ว อันนี้ไม่ต้องดูแล้ว อันนี้เรามีแล้วค่ะ อันนี้ไดโนเสาร์นะคะ บอง บองตัวนี้มันร้อง มันเป็นเสียงเพลงเหรอคะ เดี๋ยวมามีจะลองอ๋อ บองตัวนี้เป็นเสียงเพลง เจ้าหญิงต่างๆนะคะนี่ เป็นเสียงเพลงค่ะเป็นตรงเนี้ย บ้านพี่หมี บ้านพี่หมี อันนั้นอะไรลูก สไปเดอร์แมนเปล่า
เนี่ย
สไปเดอร์แมนเปล่า อันนี้ก็เป็นไขลานนะคะ
บ้านอะไรอ่ะบ้าน อันนี้เป็นบ้านอะไร
เป็นบ้าน แบบนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยหนึ่ง ได้เป็นรถคอปเปอร์โซเลยนะคะ